ครับผมเพื่อนๆครับ หลังจากที่ นะครับ เราทำเครื่องรถไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการนะครับ ประกอบเครื่องเสร็จทุกครั้งนะครับเราก็ต้องมาทำการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับล้างคาร์บูเรเตอร์หรือถ้าเป็นรถหัวฉีดก็ ต้องทำการล้างปั๊มหัวฉีดและก็ลิ้นเร่งนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาทำการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับแล้วก็มาดูผลเสีย นะครับ ผลเสียที่รถไม่ใส่ไส้กรองอากาศหรือว่าไส้กรองอากาศใช้เป็นของเทียมหรือว่าไส้กรองอากาศฉีกขาดนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาฝุ่นเข้าแล้วคาบูที่ว่าสึกหรอมันจะสึกยังไงอาการจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเอา เดี๋ยวเราไปทำการล้างคาบูกันก่อนครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นคาบูเรเตอร์ของ อ่ายามาฮ่ามีโอนะครับเพื่อนๆนะครับมีโอนูโวเอ่อมีโอฟีโน่นะครับนูโว นูโวก็คล้ายกันนะครับแต่ว่านูโวก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยโดยจะมีในส่วนของอ่าโช้คไฟฟ้าเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นคาบูของ นะครับยามาฮ่ามีโอนะครับโดยทั่วไปคาบูเรเตอร์ของรถออโต้นะครับจะเหมือนกันแทบจะทุกค่ายนั่นแหละนะครับเพื่อนๆอันดับแรกนะครับอย่าเพิ่งใช้ลมเป่ารูที่ใดๆทั้งสิ้นในคาบูนะครับ ให้ถอดเอาชุดลูกเร่งไดอะแฟรมออกมาก่อนนะครับ ชุดลูกเร่งไดอะแฟรมนะครับ อ่าชุดลูกเร่งไดอะแฟรมคือตัวไหนนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับอันนี้สปริง นะครับ อ่าสปริง ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าไดอะแฟรมกับเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆอ่ายางตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าลูกเร่งสุญญากาศหรือว่าลูกเร่งไดอะแฟรมนะครับห้ามโดนน้ำมันนะครับเพื่อนๆเวลา ตรวจเช็คก็ต้องยืดยืดแล้วก็ส่องดูนะครับว่ามีรูทะลุไหมนะครับเพื่อนๆนะครับยืดแล้วก็ส่องดูนะครับเข็มเร่งมีหลุดมีคอนไหมมีตัวล็อกมีปัญหาหรือเปล่านะครับภายในคาบู อ่าภายในชุดลูกเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากทำการตรวจเช็คแล้วก็ต้องแยกออกไปนะครับเพราะว่า ลูกเร่งตัวนี้นะครับถ้าโดนน้ำมันจะบวมนะครับจะบวมถ้าโดนลมลมเป่าจะฉีกขาดนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าก็ต้องดูด้วยว่าแข็งกระด้างไหมนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับเวลาประกอบนะครับลูกยางตรงนี้ลงร่องลงล็อกลงรอยไหมนะครับ ถ้าบางทีแข็งตัวหดตัวมาเขาก็จะไม่ลงล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ามันก็มีวิธีแก้อย่างหนึ่งก็คือเอาไปต้มน้ำหรือว่า อ่าเอากาวบอลมานวดนวดสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆถ้าเป็น ทุกวันนี้อะไรเกรดท้องตลาดก็มีเยอะแยะนะครับราคาก็ไม่กี่ตังค์แต่ว่า ถามว่าให้ทนไหมไม่ทนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าลูกเร่งบางลูกที่เราไปซื้อมาเป็นของเทียมนะครับ เท่ากับซื้อมาทิ้งนะครับซื้อมาแล้วเร่งไม่ขึ้นก็มีนะครับถ้าเอาจริงๆก็ซื้อของแท้นะแต่ว่าก็หลายร้อยนิดนึงนะครับเพื่อน ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำการรื้อแล้วก็ล้างนมหนูนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าคาบูลูกนี้เป็นคาบูใหม่นะครับเพื่อนๆใหม่ยังไง ผมก็เห็นแตกหักอยู่นี่นะครับ เห็นไหม มีจุดหนึ่งหักนะครับเพื่อนๆนะครับ มีจุดหักแล้วก็น็อตข้างล่างเห็นไหม นะครับ ไม่ใช่น็อตเดิมนะครับเพื่อนๆไม่ใช่น็อตเดิมนะครับ นี่นะครับ โอ้เขาบอกว่าคาบูใหม่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ มีน็อตข้างล่างสี่ตัวทำการถอดไปเลยนะครับเพื่อนๆถอดไปเลย นะครับ ถอดไปเลยนะครับเพื่อนๆน็อตสี่ตัวนะครับ เวลาถอดหลังจากถอดออกมาก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้ โอลิงโดนน้ำมัน อย่าให้โอลิงหลุดจากร่องนะครับเพื่อนๆอ่าโอลิงก้นคาบูนะครับเพื่อนๆอ่าถ้าหลุดออกมาแล้วบวมก็งานเข้านะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับโอลิงตัวนี้นะครับ นี่ห้ามหลุดนะครับ ถ้าหลุดออกมาจากร่องบวมแน่นอนครับ ใส่กลับไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าคาบูใหม่ๆยังไงมีร่องรอยของการถอดล้าง ถอดมาจนยนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวแยกออกไปก่อน นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น นะครับลูกลอยนะครับ ลูกลอย นะครับ ก็ต้องคลายน็อตออกก่อนหนึ่งตัวนะครับน็อตหัวแฉก นะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็นะครับ อ่าลูกลอยกับเข็มลูกลอย นะครับ แยกออกมานะครับไอ้ส่วนตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆถามมาว่า ไอ้พลาสติกที่ครอบอยู่กับ เสาน้ำมันโช้คนะครับพลาสติกที่ครอบอยู่กับเสาน้ำมันโช้คเขามีไว้ทำไม นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ใส่ได้ไหม นะครับเพื่อนๆอ่าเก่าคืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ไอ้พลาสติกตัวนี้เป็นตัวอุ้มน้ำมันสำรองไว้สำหรับ วงจรโช้คน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นตัวอุ้มน้ำมันสำรองไว้สำหรับวงจรโช้คน้ำมันนะครับ ถึงแม้ว่านะครับ น้ำมันจะออกจากคาบูนะครับ น้ำมันจะออกจากคาบูจนหมดนะครับ หรือว่าน้ำมันในคาบูลดระดับลงไปนะครับ แต่นะครับไอ้พลาสติกถ้วยพลาสติกตรงนี้จะยังคงสำรองน้ำมันไว้สำหรับวงจรโช้คในการสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าอาจจะมีผลนะครับ เวลารถจอดนานๆหรือว่าจอด ข้ามวันข้ามคืนไปน้ำมันระเหยออกไปนะครับ น้ำมันระเหยออกไปจาก คาร์บูเรเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะไม่มีน้ำมันสำรองในวงจรโช้คนะครับ เพื่อนๆก็ปอกพลาสติกตรงนี้นะครับ มีใส่ไว้ดีที่สุดนะครับ ก็ ถ้าเป็นของนูโวจะสวมไว้เฉยๆนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นของนูโวจะสวมไว้เฉยๆนะครับถ้าเป็นของมีโอต้องคลายนมหนู อ่านมหนูหลักออกก่อนนะครับถึงจะทำการเอา ถ้วยสำรองน้ำมันออกได้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนะครับเราก็ได้ทำการขยับน็อตไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับก็คลายออกมานะครับเพื่อนๆอ่า นะครับ ตัวในส่วนตัวนมหนูนะครับจะติดกันกับเสือเข็มเร่งท่อนกลางนะครับเพื่อนๆเสือเข็มเร่งอีกท่อนหนึ่งจะยังคงอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวจะออกมาให้ดูนะครับเพื่อนๆอ่านะครับแล้วก็ นมหนูเดินเบานะครับเพื่อนๆนมหนูเดินเบา นะครับ ก็ใช้ไขควงแบนคลายออกมานะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนมหนูตรงนี้นะครับใช้ ซี่ลวดหรือว่าประแจหกเหลี่ยมหรือว่าประแจ L นะครับ แทงออกมานะครับเพื่อนๆแทงออกมานะครับเพื่อนๆจะมีอยู่ข้างในตัวหนึ่งนะครับ อ่าไขควงอะไรก็ไม่อยู่ใกล้มือเลยนะครับแทงได้ไหม นะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเสือเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆจะทำงานควบคู่กันกับเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าตัวนี้สึกก็จ่ายน้ำมันเยอะก็กลายเป็นรถน้ำมันท่วมนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านะครับทีนี้เราก็ทำการเป่าล้างได้เลยนะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆสงสัยตรงนี้มีอะไรนะครับอยู่ข้างคาบูเห็น มีในรถหลายๆรุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าตัวที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เขาเรียกว่าวาล์วตัดอากาศนะครับวาล์วตัดอากาศนะครับก็คือ หน้าที่หลักๆก็นะครับเพื่อนๆก็คือเวลา เวลาเราขับไปที่ความเร็วรอบสูงแล้วเรายกคันเร่งกระทันหันนะครับ ถ้าเรายกคันเร่งกระทันหัน นะครับจะทำให้อ่า อ่าเวลาเรายกคันเร่งกระทันหันนะครับจะทำให้ลูกสูบแห้งนะครับไม่มีน้ำมันเข้าไป ชโลมแล้วก็ระบายความร้อนของลูกสูบดังนั้นเวลาเรายกคันเร่งนะครับไอ้วาล์วตัวนี้จะเปิดให้น้ำมันนะครับให้น้ำมันเข้าไป นะครับ ลดความร้อนของลูกสูบเพื่อป้องกันลูกสูบไม่เพื่อป้องกันลูกสูบติดในจังหวะที่เรายกคันเร่งกระทันหันนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือหน้าที่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ผ้าปั๊มตรงนี้ฉีกขาดนะครับน้ำมันจะหนานะครับน้ำมันจะท่วมจะกลายเป็นรถหัวเทียนดำนะครับเพื่อนๆนะครับเอาเดี๋ยวผมคลายให้ดูนะครับเวลาคลาย ให้เพื่อนๆเอามือกดไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่เอามือกดไว้ นะครับ สปริงตรงนี้จะแข็งมากนะครับจะกระเด็นหายนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ขอคลายก่อนเด้อแข็งมากเลย นี่นะครับเมื่อกี้แน่นมากเลยเมื่อกี้ไปคลายอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลายออกให้ดูนะครับ นี่นะครับเวลาถอดก็ต้องดูด้วยนะครับเพื่อนๆน็อตตัวไหนสั้นตัวไหนยาวนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับตรงนี้อยู่ นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็นะครับผ้าปั๊มตรงนี้ไอ้ดำๆใหญ่ๆนี้ขาดนะครับเพื่อนๆข้างในก็ไม่มีอะไรก็ดึงออกมาเลย นะครับเพื่อนๆนี่นะครับมีอยู่แค่นี้เอง นะครับนี่นะครับ ก็ประกอบกับนะครับเวลาประกอบนี่แหละมันยากนะครับเพราะว่าสปริงตัวนี้แข็งมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะไหนๆได้ถอดแล้วก็ล้างไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่าคาบูที่ อ่าสึกหรอจากรถที่ไม่ใส่ไส้กรองอากาศเป็นอาการอ่าเป็นลักษณะยังไงนะครับเพื่อนๆ